พุทธธรรมคลายทุกข์ ในเย็นของวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2559 ณ สวนธรรมิกราช ในเย็นของวันนี้ นักปฏิบัติทั้งหลาย ได้ตั้งจิตตั้งใจ สวดมนต์ภาวนา น้อมถวายต่อองค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าท่านแล้ว เราทั้งหลาย ต่างก็นั่งภาวนา เพื่อรอฟังธรรม จากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้นั่งกรรมฐาน จนเกิดพลังเย็นๆลงมา ที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง รวมพลังเย็นๆนั้น เข้าไปเก็บไว้ในศูนย์กลางกาย จนแสงออกจากร่างกาย เป็นแสงสีเขียว สว่างไสว และเย็นสบาย จิตกายภายในของข้าพระพุทธเจ้า คล้ายคลึงกันกับว่า หลุดเข้าไปอยู่ใน ที่แห่งหนึ่ง ที่ว่างโล่ง เบาสบาย ไม่มีอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น เหมือนคล้ายคลึงกันกับว่า อยู่กลางอากาศ ที่กว้างเหลือเกิน หาที่สิ้นสุดของความกว้างนั้น ไม่ได้เลยทีเดียว ข้าพระพุทธเจ้า ก็ทรงสภาวธรรมเช่นนั้น อยู่สักพักหนึ่ง จึงมีแสงสว่าง ที่สว่างและเย็นเยือก หมายถึง แสงสว่างนั้นเกิดพลังเย็น ส่องลงมา ที่ตัวของข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้ามองขึ้นไป จึงเห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเดินจงกรมอยู่ พระองค์ท่านมีพระวรกาย ขนาดเท่ากันกับมนุษย์เรา แต่ช่างสง่าและงดงามยิ่งนัก เพราะเป็นแสงสีขาว สว่างเหมือนแก้วประกายพรึก ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น เดินเข้าไปใกล้ๆองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้ว จึงได้นั่งลง ก้มกราบนอบน้อม นมัสการ ต่อพระพุทธองค์ท่าน ดังนี้ว่า
ข้าพระพุทธเจ้า ขอกราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา วันนี้ลูกมาที่นี่เพื่อปรารถนา จะขอฟังธรรม จากพระพุทธองค์ เพื่อคลายจากความทุกข์ ทำความเข้าใจถึงเหตุต่างๆทั้งหลาย ที่มันเกิดขึ้น อยู่ในวัฏสงสารนี้นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกจะถามธรรมะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำความดี แต่ทำไม่ถูกต้อง ก็เลยเป็นทุกข์นะเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย ลูกนั้น จะถามธรรม ข้อใด จะถามธรรมเรื่องไหน เกี่ยวกับอะไร ก็จงถามมาเถิด
เจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา ลูกจะตั้งชื่อ บุคคลผู้นั้นว่าสมบัติก็แล้วกันนะเจ้าค่ะ บุคคลผู้นั้น ท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์เจ้าค่ะ ลูกจึงให้ชื่อสมมุติว่าสมบัติ และจะเรียกชื่อสมมุติว่า อาจารย์สมบัติก็แล้วกันนะเจ้าค่ะ พระองค์เจ้าขา คือว่าอย่างนี้นะเจ้าค่ะ อาจารย์สมบัติ ท่านเป็นผู้ที่ออกบวชแล้ว และก็มีความตั้งใจดี ที่จะสร้างบารมีในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาวัดวาอาราม ให้เจริญ ไม่ว่าจะเป็นการ สร้างเจดีย์องค์พระเสนาสนะต่างๆให้ดี ให้เจริญ แต่เผอิญว่าท่านนั้น ทำผิดคือโดยการ ทำไปเพราะใช้ตัณหา ในการทำนะเจ้าค่ะ ท่านก็เลยเป็นทุกข์เพราะว่าตอนนี้ติดหนี้อยู่ หลายล้านเลยเจ้าค่ะ ลูกก็เลยอยากจะทูลถาม และอยากจะขอฟังธรรมคลายทุกข์จากพระพุทธองค์เพื่อไปโปรด อาจารย์สมบัตินะเจ้าค่ะ ว่าทำไม ท่านถึงได้เจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไร ท่านจะต้องแก้ไขแบบไหน ทำยังไงต่อไปดีนะเจ้าค่ะเพราะจริงๆแล้วจากที่หนูดูจิตของท่าน ท่านก็คิดดีทำดีอยู่นะเจ้าค่ะเพียงแต่อาจจะใช้ตัณหาในการทำเกินไปหรือเปล่าก็เลยเป็นเช่นนั้นเฉยๆนะเจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดทรงเมตตาด้วยเถิดเจ้าค่ะ
เอาละนะพระยาธรรม ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังเถิด จะได้นำธรรมนี้ ไปคลายทุกข์ ให้กับอาจารย์สมบัติ ที่ลูกกล่าวถึง และมีนักบวชอีกหลายคนเลยทีเดียว ที่มาติดกับดักอันนี้ เพราะว่าอยากทำความดี เพราะว่าใช้ตัณหานำพา รวมถึงเป็นกรรมวิบาก ที่ได้ทำมาในอดีตด้วย ก็เลยส่งผล ทั้งกรรมในอดีตบวกกรรมในปัจจุบัน เลยกลายเป็นเช่นนี้ รวมถึง ไม่เข้าใจเข้าถึง การสร้างบุญและบารมีที่แท้จริง ก็เลยผิดพลาด พลาดพลั้งไป พระยาธรรมเอ่ย จงฟังให้ดีเถิด ว่าองค์พระพุทธเจ้า สอนธรรมกับ พระสมบัติเช่นไร
เจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดเมตตาด้วยเจ้าค่ะ ลูกจะตั้งใจฟัง
พระสมบัติเอ่ย การทำความดีนั้น มีหลายสาเหตุ ที่ส่งผล ให้ทำได้ สาเหตุที่หนึ่ง ที่ส่งผล ที่นำพาหนุนนำ ให้ทำความดีนั้น สำเร็จ คือเราต้องสร้างเหตุของมันไว้แล้ว ตั้งแต่เล็ก ไปหามาก การที่ลูกนั้น ต้องการจะสร้างบารมี โดยการสร้างพระธาตุเจดีย์ สร้างวัดวาอาราม ลูกนั้นต้องใช้ทรัพย์มาก ในการสร้าง ฉะนั้น ลูกต้องเคยสร้างสั่งสมบุญบารมีมา ในเรื่องของการทำทานมาก่อน และบารมีนั้น จึงจะส่งผล มาช่วย ให้ทำสำเร็จ เมื่อบุญเก่า สาเหตุที่ทำเอาไว้แล้วส่งผลมาช่วย ในหนึ่งอย่าง ส่วนอย่างที่สองหรือรูปแบบที่สอง สิ่งที่จะมาค้ำหนุนค้ำชู ให้ลูกนั้นสามารถ สร้างได้ทำได้ ลูกต้องค่อยๆทำตามกำลังของตน คือว่าตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเรา ทำได้แค่ไหน ก็ควรที่จะทำ แค่นั้นไปก่อน ทำไป จงอย่าใช้ความอยากในการทำ ทำตามเหตุ และปัจจัย ค่อยๆทำจากเล็ก ไปหาใหญ่ ทุกอย่างก็จะเป็นไปเอง ลูกเอ๋ย การที่ลูกจะทำอะไรสักสิ่งหนึ่ง แม้จะเป็นความดีก็ตาม สิ่งนั้นต้องปราศจาก ตัณหาที่เป็นความอยาก ปราศจากความลุ่มหลง ในสิ่งที่ลูกจะทำด้วย จึงสามารถ ทำสำเร็จได้ โดยที่ลูกนั้น ไม่เดือดร้อน สมบัติเอ๋ย จากวันนี้ไป จงริเริ่มใหม่ ทำใหม่ พิจารณาดูจิตของตน ดูให้ดีๆก่อน ว่าบัดนี้ตอนนี้ จิตนั้นเร่าร้อนอยู่หรือเปล่า จิตของตนลุ่มหลงอยู่หรือเปล่า ฟุ้งซ่านมากไหม แล้วทำจิตของตน ให้สงบลงเถิดลูก เพราะจิตที่ยังฟุ้งซ่าน จิตที่ยังเร่าร้อน จิตที่ยังไม่มีความสงบ จะไม่สามารถ ที่จะทำความดีออกมา ได้ดีเลย เพราะทำด้วยความเร่าร้อน ทำด้วยความฟุ้งซ่าน ทำด้วยความไม่สงบ ลูกเอ๋ย การทำความดีนั้นเป็นสิ่งที่ดีลูก แต่หากว่าเรา ทำไม่ถูกต้องตามหลักของการทำความดี ก็กลายเป็นการทำร้ายตนเอง กลายเป็นการ ที่เบียดเบียนตนทำให้ตน ต้องกลับกลายเป็นทุกข์ เช่นนี้แหละลูก บุญเก่าที่เคยทำมา อาจมีไม่มากพอ แต่มีแค่ไหน เราก็ทำแค่นั้น บุญใหม่ที่จะทำบารมีใหม่ ที่จะสั่งสม เราก็จงใช้ เหตุและปัจจัย ตามเหตุสมควรที่มีอยู่ แล้วค่อยๆทำไป ส่วนจะทำได้ดีมาก หรือดีน้อย ตามเหตุของกำลังที่มีอยู่ ไม่ควรไปกู้หนี้ยืมสินมาทำ ไม่ควรไปเบียดเบียนคนอื่น ญาติธรรม ที่ศรัทธาในเราอยู่บ้าน ให้เขาต้องเป็นทุกข์ ไม่ควรใช้ตัณหาคือความอยาก ในการดิ้นรนขวนขวายลูกเอ๋ย ค่อยๆทำไป แล้วทุกอย่าง ก็จะเป็นไปตามเหตุตามรอบของมันเอง พระสมบัติเอ๋ย ตอนนี้ลูก เดินผิดทางมาแล้ว ก็จงปล่อยให้มันผ่านไป ให้มันเป็นเพียง บทเรียนรู้ ให้ลูกนั้นได้เรียนรู้ว่า การที่ตนนั้น ใช้ตัณหา ในการทำความดี เป็นเช่นนี้ ให้เรียนรู้ว่าการที่ทำอะไร ไม่ดูกำลังของตน เป็นเช่นนี้ ให้จงรู้ ถึงความทุกข์ ที่ตนนั้นเจออยู่ เพราะการกระทำ ของตน แล้วค่อยๆฝึก ค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยน รวมถึง จงเริ่มต้นใหม่ ด้วยการดูจิตของตนเถิด แล้วปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายไปได้ ในที่สุดเอง สมบัติเอ่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของลูกนั้น มันเกิดจากกรรมใหม่ ที่ลูกทำ เกิดจากตัณหา ที่ลูกนั้นสร้างขึ้นมา และเกิดจากกรรมเก่า ที่ไม่ดี ที่ลูกเคยเบียดเบียนบุคคลผู้อื่นไว้ ทำให้เขานั้น ต้องล้มละลาย ติดหนี้ ทำให้เขานั้นเป็นทุกข์ กรรมเก่า ที่ลูกเคยก่อเคยทำให้บุคคลผู้อื่นเป็นหนี้ ก็เลยส่งผลมา ให้มันมีเหตุให้ลูกเป็นหนี้ ทั้งที่อยากทำความดี กรรมใหม่ คือทำไปด้วยความไม่มีสติพิจารณา ไม่รู้กำลังแห่งตน ใช้ตัณหาในการทำ ก็เลยได้รับผลเช่นนี้ ฉะนั้นต่อจากนี้ไป จงหมั่นทำความดี ละเว้นต่อความหลง ความโลภ ความโกรธ ความอยากคือตัณหาเหล่านั้น จงละเสียเถิดลูกเอ๋ย อย่าอยากเป็นนักบวชที่โด่งดังมีชื่อเสียงกึกก้องเลย อย่าอยากเป็นนักบวช ที่มีคนชื่นชมมากมายเลย อย่าอยากเป็นนักบวช ที่มีญาติธรรมมาเคารพนอบน้อมบูชา เยอะแยะมากมายเลย จงปรารถนา แค่ดับการเกิดของตนน่ะดีแล้ว จงหมั่นตั้งใจปฏิบัติ ฝึกฝนจิตของตนให้สงบ ดับการเกิดของตนให้ได้เถิด ช่วยเหลือตนเสียก่อนเถิดลูก ช่วยให้ตนนั้น ดับการเกิดให้ได้ ถ้าอยากจะทำความดีสักสิ่งหนึ่ง จงอยากทำให้จิตของตนดีเถิดลูก จะดีที่สุด ลูกเอ๋ย เมื่อจิตของเรายังไม่ดี ไม่มีทางหรอกลูก ว่าเราจะทำสิ่งอื่นได้ดี เมื่อจิตของเรานั้นดีแล้ว เราก็จะทำสิ่งอื่นๆได้ดีตามด้วย ฉะนั้นจงว่า ความอยากสร้างบารมี ความอยากดัง ความอยากมีชื่อมีเสียงมีหน้ามีตา ในความเป็นพระลงเสียเถิด เพราะสิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่เหตุที่ออกบวช เพราะสิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่นักบวชควรตามหา สิ่งที่นักบวชควรตามหาก็คือ ความพ้นทุกข์ต่างหาก ส่วนสิ่งเหล่านั้น มันเป็นเพียงแค่ สิ่งที่ คนที่เดินตามมา เขาต้องการจะสร้างบารมีของเขา เราก็เปิดโอกาสให้เขา ได้สร้างบารมีในการทำทาน ในการทำความดีเท่านั้นเอง แต่ไม่ใช่เรา ไปอยากทำอยากสร้าง จนทำให้ตน เป็นทุกข์ ลูกเอ๋ย จงยึดหลักการชำระกิเลสตัณหา จงยึดหลักการสร้างบารมีในตนเอง จงยึดหลัก การเดินทางให้เข้าถึงนิพพานก่อนเถิด เมื่อตนพ้นทุกข์แล้ว ค่อยช่วยคนอื่นก็ได้ ไม่สายเกินไปหรอกลูก หากเรายังไม่พ้นทุกข์ แล้วเรา มีความเร่าร้อนดิ้นรนอยากให้เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ เท่ากับว่าเรา เอาตัณหาไปฝากคนอื่น เอากิเลสของเรา ไปให้คนอื่นจมกับเราด้วยลูกเอ๋ย ฉะนั้น สิ่งที่ผ่านไปแล้วผิดพลาดแล้วปล่อยให้มันผ่านไป ให้มันเป็นครูสอน ให้มันนั้น บอกทางเราให้เรารู้จักความทุกข์ ที่ไปคบกับตัณหา ความทุกข์ ที่เรานั้นผิดพลาดไป ในการกระทำ แล้วจง เริ่มต้นใหม่เถิดลูก จงทำตนให้ดี เมื่อบุคคลผู้อื่น เขามาหาตน เขาก็จึงจะได้รับสิ่งที่ดีกลับไป เมื่อตน ทำตัวไม่ดี เป็นนักบวชที่มีแต่กิเลสตัณหา มีแต่ความอยากใครเขาเข้ามาหา ก็จะได้รับแต่ความทุกข์ยากลำบากลูกเอ๋ย เมื่อเราทำความทุกข์ยากลำบาก ให้กับคนอื่น ความทุกข์ยากลำบากนั้น ย่อมกลับมาหาเราในที่สุด อย่างทุกวันนี้ และลูกเอ๋ย ที่เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ ก็เป็นเพราะว่า ลูกนั้น ทำให้ตนเอง เป็นเช่นนี้ ก็เพราะว่าถึงเวลาแล้ว ที่การกระทำของลูก ที่สั่งสมมานานหลายปี ตีรอบกลับมา ให้ต้องเป็นทุกข์ การทำความดีที่จะสำเร็จ คือการสร้างสั่งสมจากเล็กไปหามาก คือการทำโดยปราศจากความอยากและความหลง ทำไป เพื่อดับการเกิดเท่านั้น จึงจะสามารถสำเร็จได้ลูก
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ได้โปรดเมตตาแสดงธรรมคลายทุกข์นี้ ให้หนูนำไป เผยแผ่ให้กับอาจารย์สมบัติได้ฟัง เพราะตอนนี้นะเจ้าค่ะ ที่โลกมนุษย์ เขาจะมีการสร้างการทำอะไรเยอะแยะมากมาย พระบางรูป ท่านก็ลุ่มหลงไปกับการสร้างจนไม่มีสติ จนเบียดเบียนญาติโยม จนเบียดเบียนตนเอง เพราะความอยากสร้างอยากทำของตนเองนะเจ้าค่ะ แล้วก็เลยเป็นหนี้เยอะแยะมากมายเลยก็มีเจ้าค่ะ หนูก็เลยปรารถนา ที่จะได้คลิปธรรมะนี้ไปเผยแผ่ เตือนสติกับคนที่กำลังจะทำเช่นนั้น แล้วก็ให้ทางออกกับคนที่จมอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาสอนสั่งธรรม ลูกเองก็จะจำเอาไว้ จะไม่ทำแบบพระสมบัติเด็ดขาดเลย เพราะว่าจะทำให้เป็นทุกข์ ลูกเข้าใจแล้วว่า การที่คนเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อเกิดขึ้นได้ นั่นต้องเป็นเพราะเราเคยทำบุญทำบารมีนั้นเอาไว้แล้ว และบวกกับการกระทำในปัจจุบัน จงอย่าใช้กิเลสตัณหาในการทำ เราจึงจะสามารถ ที่จะทำสำเร็จได้เจ้าค่ะ ลูกเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วเจ้าค่ะ กราบนมัสการขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตา หวังว่าคลิปธรรมะนี้จะเป็นแสงสว่างให้กับดวงจิตหลายๆดวงเลยเจ้าค่ะ สาธุ